สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับ simjung channel นะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เมื่อพูดถึงประเพณีลอยกระทง หลายคนอาจจะนึกถึง นางนพมาศสาวงามแห่งสมัยสุโขทัย ที่ถูกกล่าวขานว่าเป็นต้นแบบของนางนพมาศในการประกวดสาวงามลอยกระทง ในทุกวันนี้ แต่นางนพมาศคือใครแล้วทำไมถึงสำคัญขนาดนี้ ตามตำนานเล่าขานนางนพมาศเป็นธิดาของขุนนางในสมัยพ่อขุนรามคำแหงแห่งกรุงสุโขทัย เธอเป็นสาวสวยและฉลาดหลักแหลมจนได้รับความไว้วางใจจากราชสำนัก วันหนึ่งเธอได้คิดประดิษฐ์กระทงเพื่อนำไปถวายพ่อขุนรามคำแหง เนื่องในโอกาสการบูชาพระแม่คงคา ซึ่งทำให้กระทงของเธอโดดเด่นจากผู้อื่น และเป็นที่โปรดปรานของกษัตริย์ นับตั้งแต่นั้นมา การลอยกระทงจึงกลายเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาถึงปัจจุบัน ประวัตินางนพมาศวันลอยกระทงเธอคือใครมีตัวตนจริงหรือ เป็นเรื่องเล่าตำนาน นางนพมาศเป็นธิดาของพระศรีมโหสถกับนางเรวดีบิดาเป็นพราหมณ์ปโรหิต ในสมัยพระยาเธอเลอไทย นางนพมาศได้ถวายตัวเข้ารับราชการในสมัยพระมหาธรรมราชาลิไทยในยุคสุโขทัย เป็นที่โปรดปรานจนได้เป็นสนมเอกตำแหน่งท้าวศรีจุฬาลักษณ์ นางนพมาศได้เกียรติตำราบท้าวศรีจุฬาลักษณ์ขึ้นเพื่อเป็นหลักประพฤติปฏิบัติตนในการเข้าร่วมรับราชการของนางสนมกำนัลทั้งหลาย เรื่องนี้แต่งด้วยร้อยแก้ว แต่มีคำประพันธ์ลักษณะเป็นกลอนดอกสร้อยแทรกอยู่บ้าง ซึ่งมีการสันนิษฐานว่าแต่งขึ้นใหม่ในสมัยรัตนโกสินทร์ เพราะภาษาที่ใช้แตกต่างจากภาษาที่ใช้ในวรรณคดีที่แต่งในยุคเดียวกันคือ คือศิลาจารึกหลักที่หนึ่งและไตรภูมิพระร่วง เนื้อเรื่องในตำรับท้าวศรีจุฬาลักษณ์กล่าวถึงประเพณีต่างๆของไทย เช่นการประดิษฐ์พานหมากสองสันรับแขกเมือง การประดิษฐ์โคมลอยรูปดอก กมุดดอกบัวเพื่อใช้ในพระราชพิธีจองเปียงลอยพระประทีปลอยกระทง ซึ่งประเพณีได้สืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน ตำรับท้าวศรีจุฬาลักษณ์เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า หนังสือนางนพมาศเรื่องนี้มีคุณค่าคำหลายอย่างคือ หนึ่ง คุณค่าทางวรรณคดีมีประโยชน์การสอบสวน ราชประเพณี ขนบธรรมเนียมต่างๆในราชสำนัก จนการปฏิบัติของหญิงชาววังเมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชทานนิพนธ์หนังสือพระราชทานพิธีสิบสองเดือนก็ทรงสอบค้นจากหนังสือเล่มนี้ สอง คุณค่าทางวิชาการสร้างสตรี เรื่องนี้เป็นหลักฐานแสดงว่าผู้หญิงไทยมีนิสัยชอบประดิษฐ์มาตั้งแต่โบราณ ซึ่งจัดการขึ้นขันหมากรับรองแขกเมืองไทยอย่างประณีตเป็นต้นแบบฉบับในการจัดขึ้นขันหมากในพิธีแต่งงานมาจนทุกวันนี้ สาม คุณค่าทางอักษรศาสตร์ เรื่องนี้มีคุณค่าทางอักษรศาสตร์น้อยมาก เพราะมีการดัดแปลงเดิมภาษาและสำนวนผิดแผกแตกต่างกันไปจากเดิมมากตำรับท้าวศรีจุฬาลักษณ์ถือเป็นหลักฐานที่แสดงว่าให้นางนพมาศเป็นกวีหญิงคนแรกของไทย นางนพมาศไม่เพียงแค่เป็นต้นแบบของการประดิษฐ์กระทงเท่านั้น แต่ยังเป็นตัวแทนของความงามแบบไทยๆที่สง่างามและเฉลียวฉลาดทุกๆปีในช่วงประเพณีลอยกระทง เหตุผลที่ทำให้เกิดข้อสงสัยต่อการมีตัวตนของนางนพมาศเนื่องจากมีข้อสังเกตว่าภาษาโวหารที่ใช้ในตำรับท้าวศรีจุฬาลักษณ์ที่ถูกอ้างว่าแต่งขึ้นก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ